สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทยวอยซ์เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับเดือนสิงหาคมที่กําลังจะมาถึงจะเป็นเดือนที่จะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามีคดีการเมืองสํำคัญๆหลายคดีทีเดียวที่จะมีการพิพา,ากษากันในเดือนนี้นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอ่านคําพิภากษาคดีรับจํานำําข้าวของนางสาวยิ่งรักษ์จินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในวันที่25สิงหาคมนะครับ แต่ขณะที่คําพิพากษายังไม่ออกมานะ,ะหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวที่เป็นการส่งสัญญาณไปในทางลบให้เห็นกันบ้างแล้วเช่นการที่กระทรวงการคลังได้มีการส่งบัญชีทรัพย์สินของนางสาวยิ่งรักจินวัตรให้กับกรมบังคับคดีเพื่อรอการยึดทรัพย์นะครับหรือสัญญาณล,ลบในอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่กระบวนการยุติธรรมก็เร่งในการที่จะเก็บกวาดบรรดาแกนนํา คนสาคัญของโนโปชทยอยเข้าคุกกันมาโดยตลอดนะครับและคาดว่าอาจจะเรื่อยไปจกนกระทั่งถึงสิ้นปีนี้ก็ได้นะครับขณะที่บรรดาแกนนําของฝ่ายเสื้อเหลืองก็มีการตัดสินชี้ขาดไปด้วยเหมือนกันแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่คําพิพากษาของฝ่ายแกนนาคนเสื้อเหลืองส่วนใหญ่นั้นจะเป็นไปในลักษณะที่ให้เป็นการรอลงอาญาหรือไม่ก็ให้มีการประกันตัวออกมาได้นะครับจึงทําให้บรรดาแกนโนํานปชหรือฝ่ายของแกนนําเสื้อแดงส่วนใหญ่ก็จะถูกเก็บกวาดเข้าคุกกันมากกว่าฝ่ายเสื้อเหลืองนั่นเองนะครับ แล้วก็มีหลายฝ่ายวิเคราะห์เหมือนกันนะครับว่าคําพิพากษาคดีรับจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษ์ที่จะมีการตัดสิน25สิงหาคมนี้อาจจะออกมาเป็นในทางลบหรือไม่นะครับเพราะว่าเชื่อว่าคณะรักษา,าความสงบแห่งชาติหรือคอสชนั้นต้องการที่จะลบล้างข้อครรหาก็ได้นะครับที่จะไม่ทําให้การรัฐประหารในครั้งที่ผ่านมาล่าสุดนั้นต้องเสียของหรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการสร้างผลงานชิ้นโบแดงให้กับรัฐบาลปฏิตการทหารคอสชอย่างหนึ่งหรืออย่างเป็นรูปธรรมด้วยเช่นกันนะครับช่วงนี้ก็มีการวิเคราะห์กันออกมาในลักษณะที่ดูจะไม่ค่อยจะมีความหวังหรือเป็นบวกต่อคุณยิ่งลักษณ์สักเท่าไหร่นะครับถึงถ้าหากเป็นไปตามที่มีการวิเคราะห์ในลักษณะนี้จริงนะฮะฝ่ายนปชพักเพื่อไทยรวมทั้งฝ่ายของคุณยิ่งลักษณ์เองจะมีทางเลือกอะไรแค่ไหนอย่างไรในสถานการณ์แบบนี้ จะพูดคุยเรื่องนี้กับคุณหมอเวงโตจิราการนะครับแกนนาคนหนึ่งของแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปชคุณหมอครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณจอครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบพระคุณคุณหมอมากนะฮะที่ให้เกียรติในรายการครับไม่ได้เจอกันนานสบายดีนะครับยินดีครับก็สบายไปตามสภาพแต่ว่าความเครียดทางการเมืองมันทำให้เราสบายไม่ได้แล้วครับใช่ครับมันทวีความตึงเครียดมากขึ้นนะฮะ นปชว,วิเคราะห์อย่างไรครับ25สิงหาคมที่จะมาถึงก็จากการติดตามมาโดยตลอดนี่นะครับก่อนนี้ต้องกับเรียนก่อนนะครับว่าเราเคารพในดุลพินิษและคำวินิจฉัยริพิพากษาของสารีกาแผานากครียาของผู้ดำรงตำแหน่งในการเมืองนะครับ,รบแต่ดูแนวโน้มแล้วสำหรับผมส่วนตัวนะฮะผมเห็นแนวโน้มออกมาในด้านลบมากกว่าบวกวนะครับ อย่างเช่นมีการเพิ่มพยานหลักฐานเข้าไปทั้งสามสี่หมื่นหน้าเนี่ยอืมนะครับอันนี้เนี่ยไม่ทราบจะทําได้หรือเปล่านะครับอายการสุงส่ดอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลนะฮะว่าท่านจะวินิจฉัยอย่างไรครับอย่างเช่นที่ท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์นี่นะครับอขอความเป็นธรรมโดยอยากจะกราบเรียนไปยังสาลดีการเนี่ยนะครับเพื่อให้ท่านพิจารณานําเอาพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการวิธีพิจารณาความอาญาของ ผู้ดำรงตําแหน่งในการเมืองไปยังสารรัฐมนูญเพื่อวินิจฉัยว่ามันเป็นไปหรือสอดรับหรือไม่ขัดกับมาตราห้าของรัฐมนูนสองห้าหกศูนย์หรือเปล่าคก็ปราการสารท่านเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่เห็นชอบด้วยนะครับก็คือสารท่านไม่ส่งไปซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นประเด็นทางด้านทฤษฎีนะครับแล้วเป็นเป็นประเด็นทางด้านนิติรัฐนิติธรรมว่าเออกรณีอย่างนี้เนี่ยเป็นไปได้หรือไม่ที่ สารท่านจะไม่ส่งไปให้สารนุนเป็นไปได้หรือเปล่าอันนี้อันนี้ผมเป็นเพียงแต่เท้าวความท่านั้นเองนะครับว่ามีประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งทั้งหลายทั้งปวงนี่มันมันทําให้ผมอดจะมองไปในแง่ลบไม่ได้นะครับว่าเออย่างนี้นี่มันแปลว่าส่งสัญญาลบหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ไปก้าวล่วงสารเขานะฮะ,ะเพียงแต่ว,ว่าเมื่อเราประมวลเรื่อง,งต่างๆเข้ามาแล้วนี่เราก็อด กงังวลใจไม่ได้ว่าทั้งหลายทั้งปวงนี้เป็นการส่งทอญญาด้านลบครับ,รบ,รบแต่ถ้าพูดถึงการเปิดโอกาสต้องเรียนด้วยความครบในความเห็นส่วนตัวผมการใ,ให้โอกาสของอาสารดีกาแผานกคดียา,ข,าของผู้ดํารงตําแหน่งทางการเมืองท่านก็ให้โอกาสเต็มที่ทั้งสองฝ่ายนะครับต้องเรียนตรงๆนะฮะยกไว้ในประเด็นเรื่องที่ท่านนายกยิ่งรักณเนี่ยเสนอให้สารเนี่ยท่านกรุณานะครับนําเอาเรื่องอรบ พิธีพิจารณาความอาญ,ญาของผู้ดำรงตำแหน่งในการเมืองปี2542ว่าไปวินิจฉัยดูให้สารมือรวินิจฉัยดูว่ามันขัดหรือแย้งกับรัฐมนูรีปี60หรือไม่ตามมาตรา5มีประเด็นนี้แต่ว่าตามที่ศาลดีกาท่านก็ได้ให้รายละเอียดแล้วนะครับว่าทั้งสองสฝ่ายก็ได้มีพยา,ยานจํานวนเท่าไหร่นะครับแล้วก็เวลาในการพิจารณาพิพากษาเ,เวลาในการที่จะให้การประกอบการพิพากษานี้เท่าไหร่ท่านก็ให้ความยุติธรรม ตามคันลองที่ควรจะเป็นและนอกจากนี้นั่นเ่ยว่าไปแล้วนี่ท่านก็อนุญาตให้ท่านนายกยิ่งรักณเนี่ยถแถลง uh huh. นะด้วยวาจาในการปิดคดีนะครับในวันวันที่หนึ่งสิงหาซึ่งอันนี้ทําให้ทางรัฐบาลทหารกังวลใจเป็นอย่างยิ่งซึ่งแ uh huh. ปลกนะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้ปิดคดีด้วยวาจาแล้วนะครับก็ยังเปิดโอกาสให้ท่านนายกยิ่งรักษเนี่ยสามารถที่จะยื่นคําแถลงปิดคดีด้วยลายลักษณ์อีกเร uh ื่องทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็เท่ากับเป็นการ ยืนยันว่าสารดีกาท่านก็เปิดโอกาสให้กับฝ่ายท่านนายกยิ่งรักเต็มที่ด้วยเช่นกันแล้วผมก็เชื่อว่าทางทนายของฝ่ายท่านนายกยิ่งรักก็คงทำงานเต็มที่ทและเราก็ต้องเฝ้ารอดูเท่านั้นนะฮะว่าวันที่25สิงหาเนี่ยนะฮะคำวินิจฉัยคำพิพากษาและคำตัดสินเจ้าอกเป็นอย่างไรครับครับครับ,รบของวันที่หนึ่งรวมทั้งวันที่25เนี่ยก็ดูเหมือนว่าทางคสชก็มีการส่งทหารเข้าไปที่จะคอยสกัดคอยสร้างความเข้าใจไม่ให้กลุ่มมวลชนที่สนับสนุนคุณยิ่งลัก <c oughs> เดินทางมาเนี่ย <c oughs> แล้วก็พยายามสกัดกัน้นอันนี้คิดว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะสามารถสกัดกั้นได้ไหมฮะเพราะว่าคนที่เขาอยากที่จะแสดงออกเขาก็มาทีนี้ถ้าเกิดสกัดกั้นมากๆมันจะมันจะมีการดูแรงอะไรขึ้นหรือเปล่าอย่างไรเ,เรียนคุณจอมนะครับข้อแรกเนี่ยตรงนี้ประเด็นนี้เนี่ยมันผมขออนุญาตที่จะแบ่งออกเป็นสองสามข้อด้วยกันข้อแรกนี่ผมว่าเป็น over action นะครับของทางคอสชอผมไม่รู้ว่าเขาได้ข่าวมาจากอะไรที่ไหนยอย่างไรเนี่ย หรือเขาประเมินเอาเองหรือเขามโนโอเองก็ไม่รู้นะครับหรือเขา mm hmm. ยอมรับความเป็นจริงว่านายกยิ่งลักษนี่นั่งอยู่ในหัวใจคนไทยจํานวนมหาศาลเลย mm hmm. เพราะฉะนั้นเขาเลยค่อนข้างจะกังวลใจนี่ข้อที่หนึ่งนะฮะ mm hmm. ซึ่งการที่นายกยิ่งลักษนั่งอยู่ในหัวใจคนไทยมหาศาลมันมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลยนะ mm hmm. แล้วข้อที่สองนี่เขากังวลใจเขาอาจจะกลัวก็ได้ประวัติพรั่นพึงก็ได้ว่า คนอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมคือท่านนายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้ความเป็นธรรมเพราะนี่อาจจะนําไปสู่การแสดงออกทางการเมืองของประชาชนที่ก็มีความรู้สึกว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่ได้รับความเป็นธ mm hmm. รออรม,รม,ม,ม,รมหรืออย่างไรนะฮะ mm hmm. ก็เลยทําให้ทางคอสชอมีมาตรการเยอะแยะไปหมดในขณะนี้นะครับแล้ว <c oughs> ดูเหมือนวันนี้ <c oughs> วันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าคอรมอจะมีการประชุมเพื่อเป็นการพิจารณาวาละนี้ <c oughs> เป็นการเฉพาะหรือเปล่า <c oughs> <c oughs> ใช่ครับซึ่งถ้าว่า มีการระชุมเพื่อพิจารณาวาระนี้เป็นการเฉพาะนี่แสดงว่าเขาประวัติพระนรินทร์เป็นอย่างสูงเลยนะครับคืออย่างนี้ถ้าคือถ้าเขามั่นใจนะว่าสารดีกาภายในคดียาของผู้ดํารงตําแหน่งทางการเมืองให้ความยุติธรรมกับท่านยกยิ่งรักได้แล้วคุณจะไปกลัวอะไรครับเพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าประชาชนไทยเจ็สิบล้านคนเนี่ยเขาเคารพในความยุติธรรมเคารพในความเป็นธรรมเคารพในหลักนิติรัฐยุติธรรมแั้นถ้าหากว่าสาลเนี่ยสามารถอำนวยความยุติธรรมได้แล้วคอสชอจะไปกลัวอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมนี่คือข้อที่หนึ่งก็คือเขา o อร์แอคมากเกินไป <c oughs> ข้อที่สองนี่นะครับก็คือมันแสดง,งออกว่าที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมพอดีผมได้มีโอกาสไป,ไปให้กําลังใจท่านนายกยิงรักนะฮะซึ่งในอดีตที่ผ่านมาผมไม่เคยไปนะฮะผมก็ไปครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็สังเกตเลยนะครับว่าความที่คอสชเขา overact เขากลัวเพราะฉะนั้นก็ออกมาปรามนะครับเนี่ยที่จริงวันก่อนหน้าวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ก็ออกมาปรามทีแล้วแลวปรามแรงด้วยนะครับว่าจะจับนะฮะ ถ้ามีเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นขอให้คนทุกคนเนี่ยรับผิดชอบเนี่ยไอการที่เขาปรามนั่นแหละมันก็เลยทําให้จํานวนประชาชนที่เขาไปให้กําลังใจงในวันที่ยี่บเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยมันก็เลยสูงขึ้นนต่ปกติมันอยู่ระดับร้อยฮะแต่วันนั้นระดับพันนะฮะ,ะเพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเขาออกมาโอเวอร์แอคอย่างนี้นะผมว่าได้ผลด้านลบมากกว่าม,มันจะเป็นบูมแรงกลับอ่ะมันจะกลายเป็นบูมแรงที่นะฮะลอยไปแล้วมันจะลอยกลับมากระทบหรือจะมา เอ่อทให้คอสชลําบากมากยิ่งขึ้นมากกว่าเพราะนั้นก็ถือโอกาสนี้ในการที่จะบอกไปยังคอสชว่าคุณอย่าโอเวอร์แอคเลยคือถ้า,ถ,าถ้าคุณเคารพสารดีกาถ้าคุณโอเวอร์แอคอย่างนี้แปลว่าผมถามนะประว่าใจคุณมไม่มั่นใจในคาตัดสินของสารดีกาแผานกคดียาของผู้ด,ดํารงตําแหน่งทางการเมืองใช่หรือไม่มถ้าคุณแน่ใจนะว่าสารดีกาท่านตัดสินและให้ความยุติธรรมได้เนี่ยผมว่าทุกคนเคารพหมดนะมไม่มีใครคที่อยากจะไปดาเนินการอะไรต่างๆเพราะผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ย เป็นคนที่เคารพคือแปลงบ้านเมืองและมีน้ําใจงความยุติธรรมครับอย่งอางนี้ประด็ก็เป็นสองประเด็นคือโอ์แอคอันที่สองก็คือว่าได้ผลด้านลกกบครับอืมครับคุณวิสิตเวชาชีวะอดีตนายกอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะมันจะถ้าเกิดว่ามีมวลชนมามากๆเอ๊ะมันจะเป็นการเอาการเมืองไปกดดันศาลหรือเปล่าคิดอย่างไรครับ <laughs> ผมต้องเรียนคุณวิสิตเวชาชีวะนะคืออยา พิจารณาทุกเรื่องเนี่ยกลายเป็นเรื่องการมืองไปซะทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ข้อที่สองเนี่ยคุณวิจิตเวชชาชีวสามารถชนะใจประชาชนไทยได้มากขนาดนี้หรือไม่เนอือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสะท้อนออกว่าเอ๊ะมันทําไมคุณถึงออกมาพูดอย่างเงี้ยนะพูดเพราะว่าคุณอิจชาลิศยาหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าผมมีสิทธิ์คิดอย่างนั้นได้เพราะว่าใครอะที่สามารถชนะใจประชาชนได้มากขนาดนี้เพราะฉะนั้นที่ประเมินว่า คือถ้าถ้าคุณทับปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติหนเรื่งคอสชอเนี่ยนะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเนี่ยนะผมเชื่อว่าวันนั้นเนี่ยคนไปเนี่ยจะไม่ไม่เยอะฮะไม่เยอะไม่ไม่ใช่อย่างที่เขามีสชท่านหนึ่งออกมาบอกว่าเป็นรอนหมื่นเพราะว่าไม่ถึงหรอกครับ <im it> แต่การที่คุณโอเวอร์แอคอย่างเงี้ยเ,เ,เป็นไปได้ฮะเพราะว่ามันตีเหมือนกลองนะถ้าคุณไม่ไปตีมันมันจะไม่ดังนะ <im it> แล้วนี่มันไม่เพียงแต่ตีเฉินมารดมตีกลองด้วยสิครับแล้วผมกังวลใจตัวผมเองก็กังวลใจนะเพราะผมอยากจะเห็น รถแมพเนี่ยเดินหน้าไปตามคันลองที่คอสชเขาต้องการที่ให้เป็นไปนะะโดยเฉพาะยิ่งขออนุญาตเอ่ยชื่อก็ได้ว่าท่านรองสุรชัยเรืยงบุเลศชัยก็เห็นด้วยกับกรกรตว่ามันมันจะมีการเลือกตั้งในวันที่สิบเก้าสิงหาปีหกหนึ่งแต่วันที่เนี่ยคุณสุรชัยไม่ได้พูดออกมาแต่พูดประมาณว่าสิงหาเนั่นแหละ <S <S ทุกคนเนี่ยใจจดใจจ่จจอที่จะให้ประเทศไทยเดินไปสู่คันลองของรถแมพเนี่ยคือที่คุณมาลั่นกองอย่างนี้นะมันทําให้คนเขาสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งหมดเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นมาที่คุณ ไม่สามารถที่จะระง,งับยับยั้งได้เนี่ยผมไม่ได้ปลุกปั่นให้เกิดเหตุนะฮะแต่ว่าการกระทำของคอสชในขณะนี้เนี่ยมันส่งผลสะเทือนได้ฮะคุณเล่งอย่างนี้อยู่เรื่อยเนะี่ยเด่นเน่ยดาเนินการอย่างนี้อยู่เรื่อยมันสะเทือนใจของคนที่เขารักยิ่งรักอืมครับแต่ว่าฝ่ายของสอนชบางคนหรือฝั่งของรัฐบาลบางคนก็บอกว่าเอ๊ะประชาชนที่รักยิ่งรักเนี่ยเป็นเพราะว่ามีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมีการจ่ายเงินเพื่อจะให้มาสนับสนุนคนละพันห้าอะไรเงี้ย ก็ยังคงเป็นข้อกล่าวหาเดิมๆนะฮะครับคุณจอมครับเนี่ยผมไม่รู้จะพูดยังไงกับคนที่คิดอย่างนี้ดีใช่ครับขอให้เขามองคนเป็นคนฮะคนไม่ใช่ควายไม่ใช่แมวไม่ใช่หมูไม่ใช่หมาไม่ใช่รถยนต์คนซื้อไม่ได้ฮะออืไม่สามารถซื้อได้ฮะด้วยเงินเนี่ยถ้าคุณจะเอาผมเช็่ว่าเอาชนะเอาชนะใจดีกว่านะคุณข้อแรกเนี่ยคุณต้องเอาชนะใจเขาฮะ ข้อที่สองคุณชนะใจเขาได้ก็ต่อเมื่อเนี่ยคุณพิสูจน์แล้วนะคุณเสียสละผลประโยชน์ส่วนตัวของคุณเนี่ยทุ่มเททุกเส้นทุกอย่างในชีวิตคุณเนี่ยเพื่อเขาอย่างนี้คุณชนะใจเขาเองได้อย่างแน่นอนในนี้เมื่อถ้าชนะใจกันได้ในคุณจะไปเรียกว่าซื้อซื้อซื้อจ้าง่ากันด้วยเงินได้อย่างไร มันมองกลับไปถ้าคุณมองคนว่าซื้อจ้างวานได้ดวยเงินนี่มันอดมันอดจะสะท้อนกลับตัวบรรดาคนที่พูดอย่างนี้เองไม่ได้นะครับว่าะมันก็หมายความว่าตัวคุณก็สามารถที่ซื้อเงินซื้อได้ดวยเงินใช่ไหมฮะ <c oughs> เพียงแต่ว่ายอดของเงินนี่มันจะต่างกันซึ่งไอ้ตัวเงินเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวเงินผลประโยชน์อย่างอื่นตำแหน่งแหล่งที่หรืออะไรก็แล้วแต่ <c oughs> อำนาจวาสนา <c oughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้น <c oughs> ผมดูแล้วมนุษย์เนี่ยมันหนึ่งเนี่ยเป็นไปได้ที่มนุษย์จะเอาชนะใจผู้อื่นได้คือหมายความว่ามี ผลในด้านจิตใจต่อผู้อื่นในด้านบวกได้แต่นี่หมายว่าคุณงามความดีของผู้นั้นเนี่ยมันมากหรือเกินทําให้สามารถที่จะเอาชนะจิตใจของคนอื่นได้และหากว่ามันเอาชนะจิตใจได้มันไม่ใช่ซื้อขายด้วยเงินเนี่ยคนไม่ใช่ขออนุญาตนะไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายไม่ใช่หมูเห็ดเป็ดไก่หมาแมวไม่ใช่ที่คุณจะซื้อจ้างวานได้วยเงนินนะอืครับที่ยังไม่มีคําพิพากษาเนี่ยการกระบวนการการยึดทรัพย์ของคนยิงรักมันมันเริ่มแล้วแหละ เออผมเพียงแต่เห็นข่าวในนางสวินเช้านี้นะครับว่ากระทรวงการคลังดูเหมือนจะมีการขยับแรงนะครับแต่ว่าผมยังไม่เจาะลึกลงไปในรายละเอียดว่าการขยับของเขาเป็นอย่างไรเพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้นะมผมก็งงนะคุณจอผมอยู่ประเทศไทยก็จริงแล้วอยู่ในอยู่ในเนี้ยที่ก็จริงผมก็ยังงง,ง,งเพราะมีอยู่ระยะหนึ่งเนี่ยท่านอาจารย์วิษนุท่านบอกว่าตรวจหาตรวจไม่พบ ไม่รู้ว่ารัพย์ของยิ่งรักอยู่ตรงไหนก็เลยทําให้เรื่องของการยึดทรั์เนี่ยมันก็เลยสะดุดหยุดอยู่อะไรประมาณนี้เป็นต้นอแต่ผ่านจากวันที่อาจารย์วิชิุพูดอย่างนั้นมาจนถึงวันนี้ก็เพียงประมาณประมาณไม่ถึงสองเดือนนะทําไมมันขมีขมันมันกลายเป็นเรื่องด่งดังขึ้นมาได้ว่าขณะนี้ค้นพบแล้วจะเดินเดินเรื่องหน้าต่อไปยึดไอ้น่นไอ้นีดูเหมือนจะเป็นสิบสองบัญชีหรืออะไรประมาณนี้นะผมยังไม่ได้อลึกในรายละเอียดครับดูเหมือนจะเป็นวันนี้นะคคุณยิ่งรักได้โพสต์ตรงใหนเฟซบุ๊กของท่านบอกว่า ก็มีการยึดทรัพย์ไปแล้วซึ่งก็ตัวเองก็อาจจะต้องไปร้องต่อศาลปกครองให้ให้ทุเลาลงอะไรเงี้ยก็คงต้องไปร้องต่ออันนี้ก็คือก็เลยยังง,งงงว่าคำพิพากษายังไม่ออกแต่มีการยึดรั์นี่กระบวนการยึดรั์นี่ก็เกิดขึ้นแล้วอันนี้ก็เลยทําให้งงๆในกระบวนการอยู่เหมือนกันฮะแต่ทีนี้คุณหมอคิดสิ่งที่คือทางทางง้งคอสชเขาฉลาดนะเขาแยกเป็นสองเรื่องอะเขาใช้วิธีการยึดมีกฎหมายฉบับหนึ่งอะผมจาไม่ได้แหละมันรือระเบียบปฏิบัติของกระทรวงการคลัง ฉบับหนึ่งอ่ะว่าถ้าเป็นเจ้าที่บ้านเมืองแล้วตีความรวมถึงนักการเมืองด้วยจะเนินการในลักษณะที่อะไรอย่างเงี้ยนะที่ผิดระเบียบหรือผิดข้อปฏิบัติอะไรเงี้ยเขาสามารถที่จะแช่หน้าของกระทรวงไปดาเนินการได้ <c oughs> ผมสลดใจกับกับเจ้าที่ของกสชอ,อเดี๋ยวประ่ดคือท่านอาจารย์วิศณุเนี่ยต้องเป็นที่พึ่งของกสชนะครับอัดีกันก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่ง <c oughs> ว่าไปแล้วนะ <c oughs> ของประเทศนี้เนี่ย เพราะนั้นคำพูดของอาจารย์พิชินุมันควรจะต้องฟังได้เชื่อถือได้ออื mm hmm. ท่านบอกว่าคนหาทรัพย์ของยิ่งรักไม่เจออื mm hmm. แล้วอยู่ๆเนี่ยถัดมาแค่สองเดือนเนี่ยออื mm hmm. กลายเป็นมี <laughs> มีต้องสิบสองบัญชีเนี่ยค mm hmm. มันต้องมีอะไรพิล,ลึกพ่ลั่นเกิดขึ้นแนฮะ mm hmm. อะไรพิลึกพิลั่นน่หอาจะเกิดขึ้นกับวิษณุก็ได้นะหรืออะไรพิลึกพิลั่นเกิดขึ้นกับสวงกันคังหรือเกิดขึ้นกับสวงกับประเทศไทยผมก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเพราะเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรพี่เนี่ยผมพูดให้ปรากฏไว้นะว่าผมสลดใจจริงๆครับครับทีนี้คือเราก็ไม่รู้ว่าคําพิพากษาจะออกมาอย่างไรแต่ถ้าเราวิเคราะห์บนสมมติฐานที่รู้สึกว่ามันมีสัญญาณในทางลบออกมาเยอะเนี่ยถ้าเราบอกว่าถ้าเราตั้งวิเคราะห์บนสมมุติฐานที่ว่าถ้าออกมาเป็นเทิงลบเช่นทําให้คุณยิ่งรักต้องติดคเนี่ย คุณหมอวิเคราะห์ต่ออย่างไรว่าจะเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะในทั้งการเมืองทั้งในเชะนปชหรือแม้แต่คนเสื้อแดงเองครับคือคือก่อนอื่อออนนี่นะต้องเรียนว่าขณะนี้ในประเทศไทยเนี่ยคอสชนี่เขาประสบผลสาเร็จในการที่จะสร้างความมั่นคงให้อำนาจรัฐของพวกเขาอรัฐาธิปัตย์ของพวกเขานี่แข็งแรงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยใครขยับตัวอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นเนนะครับเพราะผมเชื่อของผมเองนะครับว่าถึงแม้จะมีคำวิพากษ์วิจารณ์ออกมาในด้านลบนะคือท่านนายกยิ่งรักเนี่ย นะต้องเข้าเรียนจําเนี่ยผมก็เชื่อว่าไม่มีมวลการเคลื่อนไหวมวลชนขนาดใหญ่ปรากฏอย่างแน่นอนนะแต่ว่าการแสดงออกึ่้ความไม่พอใจนะตามสมควรแก่กรณีซึ่งอาจจะมีการโพสโดยพวกนี้คือโซเชียลมีเดียเนี่ยคงจะกระหึ่ม,มนะฮะแต่ว่าจะแปลออกมาเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืงองบนท้องถนนนี่เห็นว่าคงจะเป็นไปได้ยากอันนี้เนื่องจากว่าในวันนี้เนี่ยทางคอทชชนี่เขากระชับอํานาจเขาได้อย่างอย่างอย่างแข็งแรงมากเลยนะครับและการโยกย้าย กำลังพลในกองทัพนี่ก็อยู่ในอยู่ในอำนาจของเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สงไปดังนั้นในการเคลื่อนไหวมวลชนบนท้องถนนนี่คงจะเป็นไิธีด้ยากแต่ผมเชื่อว่าการแสดงความคิดเห็นนะออกมาจากหัวใจของประชาชนนี่ก็คงจะปรากฏกระหึ่มในโซเชียลมีเดียส่วนหลังจากนั้นจะเป็นยังไงผมก็คาดการไม่ถูกเลยฮะแต่เรื่องของการที่จะเกิดเหตุจราจนมีการปะทะกันระหว่างมวลชนคนเสื้อแดงกับทางตำรวจทหาร ในแต่ละจุดแต่ละจุดอันนี้คงคงไม่เกิดขึ้นหรือว่ามองอย่างไรฮะข้อกังวลน,นี้ผมคิดว่าคงจะล<อ>ําบากเพราะว่าเพราะว่าในวันนี้เนี่ยนะฮะต้องเรียนคุณจอมนะครับว่าแบ่งเป็นสามระดับไปได้บแบ่งเป็นระดับแกนําส่วนกลางขณะนี้ <c oughs> แกนําส่วนกลางขยับตัวไม่ได้ <c oughs> ถ้าจะว่าไปแล้วนี่ก็คือพวกเรามีชนักอยู่ <c oughs> นะครับถ้าหากว่าเดิมเดินการอะไรปุ๊บเนี่ยโอกาสที่พวกเราจะเข้าสู่เดือนจำนี่ง่ายมากนะครับง่ายมากเลย ไม่ไม่ไม่ต้องใช้เวลาเป็นเดือนน่ใช้เวลาเป็นวันเนี่ยอืแล้วก็เข้าสู่เรือนจาแล้วฮะเพราะนั้นนี่คือแกนนําส่วนกลางราวนี้แกนนําในระดับภาคและในระดับจังหวัดเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยก็มีชะตากรรมใกล้เคียงกันปพียตว่าระดับของเขาเบาไว้หน่อยอืก็คืออาจจะมีส่งเจ้าหน้าที่นี่ไปนะครับไปไปสวัสดีครับไปเยี่ยมเยียนผมมาเยี่ยมเยียนสวัสดีภาพผมไองเออเออเยี่ยมเยียนทุกสุขของคุณนะครับอะไรเงี้ยไปเยี่ยมเยียนบ่อยฮะ เพราะนั้นโอกาสที่แกนนําในระดับจังหวัดหรือระดับภาคจะขยับตัวก็อาจจะกล่าวได้ว่าแทบจะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอและต่อมานี้ถ้าหากว่าเป็นมวลชนเนี่ยถ้ามวลชนจะขยับตัวกันเองนี่ก็ง่ายดายในการที่จะดําเนินการหรือจับกลุ่มหรือรวบรวมนะขึ้นสู่ดาเนินคดีอะไรต่างก็ว่ากันไปอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นผมประเมินดูแล้วโอกาสที่อะจะเป็นการเคลื่อนไหวบนท้องถนนนะแล้วมีการ เผเชิญหน้ากัรต่างคงจะเป็นไม่ได้ยากหรืออาจจะกล่าวได้ว่าเป็นไปไม่ได้เลยครับอืมครับทีนี้การเดินเข้าคุกของคุณยิ่งรักก็คงอาจจะเป็นภาพที่สร้างความสะเทือนใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะฮะอันนี้อันนี้มันจะฝังลึกอยู่ในหัวใจของคนบางบางเรื่องนี่นะฮะบ,บางเรื่องมันไม่แสดงออกในฉับพลันฮะแต่บางเรื่องนี่มันต้องอาศัยการสะสมทางปริมาณเพื่อนําไปสู่การเปลี่ยนแปลงคุณภาพครับผมจําได้นะครับว่า เอ่อประเด็จก,การสลิดนี่นะฮะสองจริงๆเขายึดอำนาจตั้งแต่สองพันห้าร้อยแล้วฮะ <c oughs> แต่กว่ามันจะแสดงออกถึงเป็นพลานุภาพของประชาชนนี่ใช้เวลาถึงสิบหกปีนะฮะ <c oughs> แต่ผมไม่ได้ไหมายความว่ามันจะไปย้อนรอยเดินนต้องใช้เวลาถึงสิบหกปีจะมันเกิดใช้เวลากี่ปีผมไม่ทราบเพียง <c oughs> ว่าผมทราบได้อย่างเดียวคือว่าถ้าคุณทําในสิ่งที่ถูกต้องผลลัพธ์ของคุณก็ถูกต้องแต่ถ้าคุณทําในสิ่งที่ผิดพลาดผลลัพธ์ของคุณผิดพลาดอย่างแน่นอนและผลลัพธ์นั้นก็จะส่งผลกระทบต่อพวกคุณอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยมััันนนมม มันมันเป็นกฎมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์สังคมฮะ <c oughs> ว่าถ้าคุณทําอย่างนี้กับประชาชนเนี่ยในวันนี้เขาอาจจะแสดงออกลาบากแต่ว่าไอ้ความคิดเห็นอันนี้นะหรือความรู้สึกสะเทือนใจในระดับลึกอันนี้นะมันไม่หายไปไหนครับอืม <c oughs> แต่ฝั่งเขาเขาก็มองว่าเขาก็ทําในสิ่งที่ถูกต้องเหมือนกันใช่ไหมฮะรักษากฎหมายให้มัน <c oughs> เป็นหลักนิติธรรมอะไรต่างๆเขาก็กว่ากันไปคที่จริงต้องเรียนอย่างนี้นะ ไอ้ความถูกต้องเนี่ยมันมันต้องมาจากเบื้องฐานเนี่ย mm hmm. มาจากรากฐาน mm hmm. คือี้ราักฐานเขาคือมาจากการยึดอัหน้าเนี่ยมันผิดตั้งแต่ต้นเลยนะครับ mm hmm. หรือมาจากด mm ีเอ็นเอดีเอ็นเอมนุษย์เนี่ยถ้าคุณอยากจะเป็นมนุษย์เนี่ยต้องเป็นดีเอ็นเอมนุษย์นะ mm hmm. แต่ถ้าด mm ีเอ็นเอของคุณเป็นลิงนะทำยังไงยังไงคุณก็เป็นลิงยนออนยับไงครับคุณหมอมีคนสงสัยมากเหมือนกันนะว่าเอกก็ดูอยู่ว่ารัฐบาลคอสชอเข้ามาเพื่อจะจัดการหรือกําจัดฝ่ายของคุณทักษิณนะฮะแล้ว การดาเนินคดีของคุณยิ่งรักตั้งแต่แรกนยะเอ๊ะทำไมคุณยิ่งรักถึงยังคงยืนหยัดสู้อยู่ในในในประเทศไทย <c oughs> แล้วก็รู้อยู่ว่าสู้กัน <c oughs> ส,สู้สู้อยู่ก็ก็ต้องเข้าคุกอะ่ะจะมาอันนี้คือเรา <c oughs> เราวิเคราะห์ว่าถ้าสมมติออกมาเป็นลักษณะนั้นเนี่ยมีคนเอ๊ะทำไมไม่ไม่หนีไปล่ะอะไรเงี้ยก็ก,ก็อาจจะมีเสียงแย้งออกมาเหมือนกันก็โอ้ก็หนีออกไปก็สุดท้ายก็หนีไปไปเรื่อย ตลอดชีวิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเหมือนกับพี่ชายไหมอะไรเงี<ม>้ยก็เลยเป็นประเด็นที่ทําให้เกิดการคุยกันในมุมของคุณหมอเองเนี่ยเหตุผลที่คุณยิ่งรักยืนหยากสู้อยู่ทั้งทงที่รู้บางทีแบบโอกาสชนะมันน้อยมากเนี่ยมันเพราะอะไรฮะเออผมอยากจะเรียนคุณจอมแล้วไปยังทุกท่านนะครับรวมทั้งฝ่ายที่ทุกคนรักยิ่งรักนะเพียงเดียวบางคนอาจจะตั้งคําถามถเกี่ยว่องเออส้นทางในการต่อสู้กับความไม่ชอบธรรมของคุณยิ่งรัก ผมอยากให้ทุกท่านนะครับกลับไปอ่านหรือไปฟังหรือไปเปิดปาฐกถาที่อุรานบาตอนะครับแล้วข้อต่อมานี่ท่านยิรักษ์เนี่ยเคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งนะครับว่าดิฉันนี่ก็เป็นนักรบเหมือนกันแต่ดิฉันเป็นนักรบประชาธิปไตย <c oughs> นักรบเนี่ยต้องตายในสนามรบครันะั้น <c oughs> สนามรบของดิฉันนี่ก็คือประเทศไทย <c oughs> คือสนามประชาธิปไตยภายในประเทศไทยเพราะนั้น <c oughs> ขอให้ทุกท่านไปอ่านตรงนั้นสิครับแหมแล้วตรงนี้มันจับใจผมมาก เนี่ยผมให้ความเคารพชื่นชมท่านนายกยิ่งรักมากเลยหลังจากที่ฟังพระตาการที่อรันบาต่อขณะที่กันเนี่ยนะก็ฟังสิ่งที่ท่านพูดวาทะที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยโดยตัวอักขรอาจจะไม่ตรงกันเสียทีเดียวนักแต่ว่าค,ความมันเป็นเช่นนั้นเนี่ยคือท่านเป็นนักโตป,ประชาธิปไตยนะท่านไม่มีวันทิ้งสนามรบของประชาธิปไตยไปอถ้าท่านจะต้องตายท่านก็ต้องตายอยู่ในสนามรบชาตายโปรด ปรดรับทราบตามนี้ด้ยนะครับผม <c oughs> คิดว่าตรงนี้เป็นวีรกรรมมันสูงส่งนะ <c oughs> แล้วข้อต่อมาผมก็ไม่ได้มีโอกาสสนทนาท่านนะแต่ผมเชื่อมั่นว่าท่านจะไม่ทิ้งประเทศท่านจะไม่ทิ้งประชาชนคือในสภาวะการของท่านนี้นะท่านสามารถไปได้ <c oughs> <c oughs> แต่ผมผมไม่ได้มีโอกาสคุยท่านนะ <c oughs> แต่ผมผมที่ติดตามท่านห่างๆแล้วก็ติดตามท่านค่อน,ข,อนข้างจะเยอะนะผมพยายามอ่านใจท่านก็คือท่านรักประชาชนเนี่ยท่านรักประเทศไทย แล้วท่านพร้อมที่จะร,ร่วมทุกร่วมสุขนะฮะนะร่วมทุกร่วมสุขกับประชาชนไม่ทิ้งประชาชนไปไหนถ้าจําเป็นต้องเกิดอะไรขึ้นมีชะตากรรมอะไรจะต้องติดคุกหรือถูกยึดทรัพย์อะไรท่านก็อยู่ที่นี่แหละเพราะฉะนั้นต้องการเปลี่ยนไปยังทุกท่านให้เข้าใจด้วยนะครับผมไม่ได้ไม่ได้เป็นปากเสียงแทนท่านแต่ว่าผมติดตามท่านแล้วก็ศึกษาวิถีทางของท่านมาโดยตลอดครับครับผมเชื่อว่าไม่รู้นะถ้าผมเนี่ยเป็นคนที่ผ่านเหตุการณ์สิบสี่ตุลามาเนี่ยผมก็เห็นว่ายุสลิดเนี่ย ซึ่งโหต้องถือว่าเป็นเผด็จการที่แข็งปึกเลยนะแข็งแกร่งมากเลยกองทัพก็เป็นอันหนึ่งเดียวกันหมดแล้วเขาบัญชาการได้ทุกอย่างเลย <c oughs> เขาจะสั่งประหารได้ใครก็ได้ตามใจชอบเขาจะจับใครก็ได้ <c oughs> เอาค้อนเอาขวานเอาอะไรก็ได้ไปทุบแท่นแห่งสุพิมรหรือกระทั่งไปเผาเผาอะไรได้เนื้นะ <c oughs> จับคนเข้าคุกก็ได้ค <c oughs> แต่สลิดเนี่ยคือถึงแม้เขาจะไม่ถึงแก่สัลยกรรมเนี่ยไม่ตายไปเนี่ย <c oughs> นะสมมติถ้าเขาอยู่ต่อเนี่ยตัวเขาได้รับชะตากรรมไม่ต่างอะไรกับ 14ตุลา2,716อย่างแน่นอนเพียงแต่ว huh. ่าเขาเสียชีวิตไปหรืออสัญกรรมไปเมื่อ2,707เพราะฉะนั้นคนที่รับรับผลพวงโดยตรงคือจองพลถนอมจอมพลประพาตแต่ว่าวิธีทางของจอมพลถนอมจอมพลประพาตมันก็วิธีทางเดียวกับสลิดเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยผมเชื่อของผมเองนะครับว่าเผด็จการไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าจะเก่งการขนาดไหนก็ตามนี่นะก็คงหนีไม่พ้นชะตากรรมของจอมบนสลิดนะครับอืมครับ ถ้าเกิดว่าคุณยิ่งรักติดคุกเนี่ยในอีกด้านหนึ่งในเกมทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยมันจะเป็นพลังอย่างสําคัญไหมครับที่จะสร้างฐานทางการเมืองให้กับเพื่อไทยได้อย่างมากขึ้นในอนาคตสองอย่างอันหนึ่งก็คือเขาเห็นใจอ่ะอน,อน,นี่ความรู้สึกของประชาชนนะเขารู้สึกว่าคุณยิ่งรักและพรรคเพื่อไทยโดนกระหน่าซ้ําเติมอย่างรุนแรงทั้งที่มันไม่สมควรเลยในการที่เป็นกระหน่ำซ้ำคุณยิ่งรักก็ ทำประโยชน์ให้ประชาชนอย่างมาัาศานถ้าจะมีอะไรผิดพลาดเรื่องเดียวเท่านั้นนะฮะก็คือนิรโทษสุดซอยอนอกนั้นี้แทบจะกล่าวได้ว่าไม่มีความผิดพลาดทั้งนี้นี่นแค่ว่คอสชอทำหลายหลายอย่างเนี่ยลอกเลียนแบบหรือต่อเนื่องหรือต่อยอดอจากที่คุณยิ่งรักและพรรคเพื่อไทยทำนะเพราะฉะนั้นใครๆก็เห็นนะฮะเพราะที่มีการเลือกตั้งจริงๆเนี่ยมันคะแนนจะท่วมท้นหนักกว่านี้ยิ่งหากว่าคุณยิ่งรักเนี่ยเข้าสู่เรือนจําผมก็ไม่รู้นี่จะเข้าหรือไม่เข้านะแต่หากเข้าเรือนจําเนี่ย ผมว่าคะแนนนิยมทางการเมืองเนี่ยผมว่ามันจะมากยิ่งกว่าการเลือกตั้งเมื่อปีห้าสี่หรือที่ไม่ดีอาจจะเข้าไปเบียดเบียดกับปีสี่เท่าไหร่ห้าสี่สี่สี่ก็คืออาจจะมากกว่าสิบเก้าล้านเสียงผมประเมินนะฮะคะแนนนิยมเที่ยวนี้มันจะมากกว่าสิบเก้าล้านเสียงข้นี้ประเด็นก็คือว่าทางฝ่ายคอสชหรือฝ่ายที่ยึดอำนาจรัฐในปัจจุบันเนี่ยเขาจะไปเล่่แย่แปรธาตุอย่างไรไม่รู้เพราะวิธีการเขาเรียกนะจัดจัดสรรปันส่วนแบบผสมเนี่ยใช่ครับมันจะทําให แปลออกมาเป็นตัวเลขสสเท่าไหร่ยังไม่ทราบเราต้องดูกันไปต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่อย่างไงก็ตามเนี่ยคะแนนนิยมของประชาชนที่แสดงออกมาเป็นตัวอยอดบัตรเลือกตั้งเนี่ยผมว่ามันจะเกิน19้าล้านเสียงครับบทวิเคราะห์นะครับของนายแพทย์เวงตัวจิราการนะครับแกนนําคนหนึ่งของนปชนะครับว่าหลังจากนี้จะเกิดอ,อะไรขึ้นถ้าหากว่าสารมีการพิพากษาจําคุกนางสาวยิ่งรักชินวัตรอดีตนายกรัตรีนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันในมุมบวกก็เป็นเรื่องที่ จะต้องวิเคราะห์กันตอเหมือนกันนะฮะมันก็คงมีมุมบวกอยู่ด้วยเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทุกคนก็จะมีวิเคราะห์หรือว่าลักษณะคิดไปในทางที่จะทําให้เป็นผลลบมากกว่าที่จะเป็นผลบวกนะครับกับคําพิพากษาที่จะออกมาในวันที่25สิงหาคมก็คงต้องติดตามกันดูนะครับนี่คือั้งหมกของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ